วันนี้กลับมาอีกแล้ว คือห้องแลบนั่นเอง อ่าห้องแลบโอเคไอ้กัน
ทีมข่าวของเราเนี่ยได้คุย
วันนี้จะไม่อ่าน
ว่าประโยคนี้มีที่มาที่ไปอย่างไร
หรอก นะ ฉันได้ที่แล้วโอ้ยอะไรน่ะ
ผู้ช่วยไป ครับ พี่สาวเดินทางไปถึงที่ตมอรัญประเทศนะครับ มีรถของมูลนิธิกู้ภัยอรัญประเทศนำโลงศพมาจัดเตรียมไว้ที่บริเวณสะพานมิตรภาพไทยกัมพูชา
หน้ามันเขี้ยว โอ้ฉันเอาไปได้ฉันติดแม่เลยเหรอ อันนี้คืออะไรหมออีกาเหรอ
เพื่อรอรับร่างของน้องมีน
โอ้ฉันเดินฉันเดินแบบ
พี่สาวก็คือ
เดินมัวแบบผ้าไม่
บอกว่าน้องเนี่ยจบวิทยาลัยอาชีวะ
ผ้าไม่หลมเหลว
เขาไปทำงานเป็นเชฟบนเรือสำราญเดินทางไปทั่วโลก
โหมีคนแบบตาเดียวเหมือน
เขามีสัญญาจ้างแล้วก็รายได้ค่อนข้างสูง ออกจากบ้านไป
มันไม่รู้เหมือนกัน
ล่าสุดก็คือปีหกเจ็ด
อันนั้นอะ อะ
ไม่ได้ขาดการติดต่อนะเพียงแต่ไม่รู้ว่าเรือที่น้องไปเนี่ยเขาไปอยู่ตรงไหนยังไง
อะ อันนั้นคืออะไร คืออะไร อืม ห้องนอนทุกอันน่ะไม่น่าเลยล่ะ
ก่อนเกิดเรื่อง น้องโทรมาหา
เฮ้ยนิว
แล้วบอกว่าโอนเงินให้หน่อยหนึ่งพันบาท
แกใส่ในนี้ไหม
ตอนนั้นเนี่ยได้ยินเสียงเหมือนมีคนรอบตัวน้องสั่นๆอยู่
อ่ะ อืม
ก็เลยคิดว่าไม่โอนไม่โอนดีกว่า
เปิดเลย โอ้โห
ก็ถามเขาว่าอยู่ที่ไหน
ว้าวน่าว่าจังเลย
น้องก็บอกว่าอยู่เขมร ตนก็บอกว่าเอาไปอยู่ที่นั่นได้ยังไง
หืม ไม่มีกุญแจ
น้องก็ไม่พูดอะไรพูดแต่ว่ารีบๆโอนมาเถอะ
เออแต่เอื้อมไม่ถึง กระโดดได้ไหมล่ะผมว่า
จนกระทั่งล่าสุด
แม่ไม่มีจะกระโดดด้วย
น้องมาบอกว่าป่วย
ตรวจสอบดูดิ
นอนอยู่ข้างเตียง
โอ้โห
ตกใจมากตอนนั้นก็ถามว่า
นิวนิวนิว โอ้ยนิว
เอาไปนอนอยู่ข้างถนนได้ยังไงสถานการณ์น้องรีบ
นิวมึงอยากแต่ ร้อนนะตอนมา
น้องก็ตอบว่า
อื
ถ้าจะกลับมาได้กลับไปแล้ว
ม ยัง
แล้วสายก็หลุด
อีนี่
ก็คือก่อนก่อนก่อนที่จะที่จะต่อมาคือคืนนั้นเลยแล้วก็คุยกับหนูว่า
โอ้โห อี โอ้ เอ้ยแกต้องโดนโอ้
โอนตังให้กูหน่อยว่าโอนทำไมมึงอยู่ไหนเพราะเราไม่รู้ว่าเออโอนทำไมเรา
ว่าได้ ดูดิ
มันแต่ในโลกเราแวกตรงนั้นอะหมู่แรกมันมีมีมีคนอะมากกว่าหนึ่งคนแน่นอน
ได้สวนมาอย่างนี้แล้วเก็บเกี่ยวเลยกัน โอ้ยโอ้ย
แล้วก็ไม่ใช่น้องแค่คนเดียวแน่
โอเคได้
กูก็เอะใจแล้วว่างั้นกูไม่โอนแน่นอน
ได้อยู่นะ
ตอนแรกให้หนึ่งพันตอนที่โทรหาแม่แต่โทรหาหนูอะเนี่ยคือไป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 แบบ
โอ้ และจะได้สีอะไร
จะแลกตังค์ให้หนูโอนให้โอน
ถ้าออกมาสีชมพูกดไลค์เฮ้ยออกมาสีชมพูเหมือนกัน
แล้วเอาตังค์ให้น้อง ก็คือตอนแรกบอกว่าให้หนึ่งพันตอนหลังก็มาบอกว่าทำไม
โอเค อ่ะ
อ๋อแล้วมันก็บอกว่าลูกไม่โอนนะมึงอยู่ไหนกันแน่หนูก็เค้นถาม
แล้วดูนะ
ให้มันตอบพูดพูดกับปากมันเองอะ
และพอเวลาที่นิวหาย
กูอยู่อยู่
นิวนิวจะไปที่
เขมร แล้วมัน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 อยู่ที่นั่นไง
ที่อื่นเพราะว่าจะไปรดน้ำต้นไม้อะไร
ก็เลยคิดแค่ว่า ภาษาใต้มึงโอนมาปะ
ลองอันนี้ดูดิหมุนว่าดูดิ
คือหมายถึงว่าโอนมาฉันไม่โอน
โอ้ยนิวนิว
มันบอกว่ามันเจ็บปวดท้อง
โอ้ ย
ท้องนะ ปวดท้องแล้วก็
มาฉันไปแรงๆเลยนะ
มันบอกว่ามันยังน้องอ่ะมันบอกแค่ว่า ไม่สบายนะ
เอ้ยเอ้ยอะไรอ่ะใจโรเซียนหมุนเฮ้ยอะไรน่ะ
ก็ไม่รู้ มัน ไม่รู้ไม่รู้สถานการณ์เป็นยังไงแล้ว
ว้า
ใช่แล้วก็
แกต้องตายแน่
สุดท้ายที่ว่า
อุ้ย
ก็คือว่า
โชคดีที่หลบได้ทัน
มึงไม่กลับบ้านมึงอยู่ตรงนั้นได้ยังไงมึงตอบว่าสถานการณ์เป็นยังไง
ลองดูกัน ไอเด็กเหลืองอ่ะจ้า
บอกว่า ได้กลับแล้ว
จะดูเฮ้ย
แล้วก็สัญญาก็ขาดไปเลย
เฮ้เอาอาหารหนูมา เอาอาหารหนูมา
โอนนั้นจริงๆตอนเช้า
แกจะพูดสองครั้งทำไมอ่ะ เออเอาเลย
หลังจากนั้นเนี่ย
อย่าจมูกเลยแล้วกัน
ยืนยันนะครับผู้บัญชาการกรมทหารพรานที่สิบสองซึ่งเป็นจังหวัด
อย่าอย่าจมูก อ่ะ โอ้โอ้ยเฮ้ยมันเอากุญแจไป
หน่วยสิ่งที่ ถูกต้อง
เอาขึ้นมาเอาขึ้นมาอ๋อ
และวัตถุประสงค์สำคัญก็คือไปตรวจโรค
แล้วตรงนี้มันมีมันมันมันไม่มีวางรัวนะ
เดือนมีนาคมสองสองไม่โรคอะไรเลยไม่มีแม้กระทั่งโรคประจำต
เอากุญแจขึ้นมาเฮ้ย หัวใจที่เตี้ยวไปอย่างอื่น เตี้ยวไปหมด และทั้งทั้ง โอ้เป็นโอ้ my god โอ้เป็น ปวดแล้วปวด ไอ้บ้านี่อ่ะ ไอ้น้องมันเดินอยู่ตรงนั้นน่ะ ขาทะขาทะลุอ่ะ โคตรน่าทุเรศเลย อ่าอ่าอ่าเช็ดดันแบบ โอ้โหฉันก็ โอเค ไอ้เหี้ยนี่ ไอเออไม่ถึง ไปพี่น้อง ดื่ม หมุนว่าล่วงหมุนว่าล่วง ว้าว อ่า หืมน่าดู ดูว้าวโอ้ my god น่าจะ ดูเอ้ยไม่พบการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต โอ้ไม่เอา ไอเด็ก ไอเด็กมึงเข้ามานะ ห้ามซ้อนล่า อืมโอ๊ย เอ้ยพี่โดนหนูทำไม อืมฉันโยนฉันโยนแกแล้วแหละดีแหละร้องไห้ไปสัก เฮ้ยมีแมวน้ำแมวน้ำหยุดหยุด อ่าเดี๋ยวฉันไปก่อนนะ โอ้ย ยันบอกแล้วไงก็ว่าอย่าซน อย่าซน แกร้องไห้อยู่นั่นแหละไปแล้วก็ร้องไห้ไป โอ้ย อีกเด็กบ้า เอ๊ะรหัสอะไร
ที่สุดทำไมโรงพยาบาลไม่รับรักษาโทรศัพท์น้องหายไปไหนเงินสดที่มีติดตัวกว่าสามแสน
รู้นะ รหัสตาม นั้นที่บอก
บาทหายไปไหนเอกสารพาสปอร์ตน้องหายไปไหนหมดเลยเอกสารทั้งหมดของน้องและเงินติดตัวหายไปไหนหมดเลย
อ่า แล้วหมุนหน้าปัด
บ่ายสามโมงครึ่งครับ
มันมีอยู่ตรงไหนอ่ะอยู่ตรงไหนนะ
ลูกสาวและเจ้าหน้าที่ได้ประสานงานมายังสะพาน
โอ้ ย
มิตรภาพไทยกัมพูชามาเรียบร้อยแล้วนะครับ
ฉันบนแกแล้วนะ
เป็นหนังสือรับร่าง
เฮ้ย
จากนั้นก็มีการหามร่างมาที่กึ่งกลางสะพานเพื่อส่งให้กับกู้ภัยอรัญประเทศครับ
หน้าปัดนี้หรือเปล่า
นำร่างขึ้นรถกลับไทย
เออไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่
แล้วก็เคลื่อนร่างออกจากด่านจอลึกตอนบ่ายสามสี่สิบนะครับ
ไม่ใช่เหมือนกันอะมัน มันเปิดล้ออะไรเนี่ย
คุณผู้ชมครับมีรายงานข่าวล่าสุดจากแหล่งข่าวเข้ามาเมื่อสักครู่นี้เองนะครับว่า
โอเค รหัสนี้ นี่นะดูตามที่ฉัน
ผู้เสียชีวิตหรือน้องมีนเนี่ยเดินทางออกไปต่างประเทศและเดินทางกลับเข้ามาในประเทศไทยผ่านสนามบินสุวรรณภูมิเมื่อวันที่ยี่สิบสองมีนาคมปีหกเจ็ด
ที่ฉันบอกไปอันนี้ไง โอเค ง่ายมาก จะมีจบฟินไหม โอ้
หลังจากนั้นไม่ปรากฏข้อมูลการเดินทางออกนอกประเทศแต่อย่างใด
โอ้มัง โอ้ย เฮ้ย
ส่วนการเดินทางด้วยเรือออกนอกประเทศนั้นจะต้องมีการป้ระทับตราการเดินทางโดยตรวจคนเข้าเมืองในพื้นที่และกรมเจ้าท่าหากเดินทางออกนอกประเทศ
โอ ย เฮ้ย อ้าว มึงมาตรงนี้ทำไม
ต้องจะต้องมีข้อมูลปรากฏ
ก็อยากรู้อ่ะ เอาสำหรับวันนี้ไปก่อนบ๊ายบาย